พูดก็ยังต้องเจียมตัวไว้ก่อน เพราะว่าก็ยังไม่สบายอยู่ แต่ในเมื่อวันนี้เราอยู่กันหน้าประรำพิธีของครูแล้ว ในเมื่อครูกำลัง รับเครื่องเส้นนะคะ แอนก็จะขอร้องกลอนสักนิดนึงเพื่อเป็นการถวายให้กับครูบาอาจารย์ เพราะเดี๋ยวถ้าไม่ใช้เสียงในการร้องก็จะยิ่งป่วยไปอีก เดี๋ยววันนี้จะร้องสักกลอนหนึ่งถวายครู เจราจริยา หนติง คุณุตตรา นุสัง สการ จะไหว บิดา มารดอน จะไหว บิดา มารดา จะไหว ฟ้า ไหวดิน จะไหวคนเกลียดยามยาก จะไหว คนรัก ยามอยู่ คงลืมไม่ได้ เรื่องไหวครู ตราบจนวิญญู สูญสิ้น ว่าศิษย์เอ๋ย ศิษย์รัก ไม่นานก็ต้องจากกับครู อย่าลืมวัน กตัญญู เก็บดังยี่ผู้สอดดิน เรามีครูสอนเสภา สอนยาริหา อาเพศ
ใต้อารักษ์ สุรัตคเนศ ลงเสด็จ มาดีพิง พระ
ประโคนทัพ กลับมง ระนาโถมโรงที่ไร จะหาธูปเทียน ดอกไม้ บูชาผู้ให้หอมกลิ่น มีองค์นรอดเบื้องซ้าย องค์พระนารายณ์เบื้องขวา พ่อปู่ฤาษี ชี้ทางมา บ่อน้ำข้างหน้า มีกิ ลูกเตรียมแกงส้ม ต้มแกง อีกทั้งต้มแดงต้มขาว ทั้งหมากพลู ของครูเท่า เชิญลิ้มรสเอา ใส่ลิ้น ทั้งหมูป่า ปลาช่อน เตรียมจานเตรียมช้อน ใส่มา ไก่ตัวหมูตัวถั่วงา ลูกศิษย์จัดมา แยกชิ้น ชีวิตลิเก ร้องรำไม่รวยร่ำหรอกหนอ พอมีเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ อยู่กันแบบพอ โพพิน ไม่มีงานหลวงงานลาด มีศิลศาสตร์เป็นมรดก ครูบอกว่าอกเอ่ยอก พวกเราเหมือนนก ขมิ้น ถึงใครมองเราเขาเห็น เป็นพวกร้องเล่น เต้นรำเราก็มีข้าวมีน้ำ มีเคยลงดำสายหิน จนไม่ยิง รวยไม่ยิง ภูมิใจในสิ่ง ที่มี จะขอทำ หน้าที่ เป็นลูกฤาษี มีศีล ถ้าเกิดชาติใหม่ ขอให้เห็น ขอให้ได้เป็น ศิลปิน ขอบคุณมากค่ะ